สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ แปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด วันศุกร์นะครับ วันศุกร์ วันนี้ ก็อากาศแจ่มใสนะครับ ฝนตกเมื่อคืนครับ ตกหนักพอสมควรนะครับ เดิน ซอยที่เดินนี่ชื่อซอย ซอยในคลำนะครับ ซอยในคำ ซอยในคำ ก็เชื่อม เชื่อมระหว่างถนนใหญ่นะครับ ถนนใหญ่ ถนนเทพกษัตรี เข้าซอยในคำก็จะมีหมู่บ้านพร้อมพันธุ์นะครับ วิ่งทะลุมา ด้านหลังจะมีโรงเจ ศาลเจ้านะครับ มีศาลเจ้า ศาลเจ้าเล็กๆ หนึ่งหลัง แล้วก็วิ่งไปออก บ้านดอน วัดบ้านดอนนะครับ ออกวัดบ้านดอน บ้านเขียนได้ไปเชิงทะเลได้นะครับ เส้นนี้ก็ ทะลุได้หลายเส้นทางนะครับ ไปยันมานิกได้อะไรได้นะครับ แต่ว่าถนนก็ ไม่ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ ความกว้างประมาณหกเมตร นะครับ ก็เช้าๆรถไม่เยอะครับ เหมาะที่จะออกกำลังกาย ถ้าไม่อยากไปไหนนะครับ ไม่อยาก ขับรถไปสวนสาธารณะนะครับ ครับครับ เดินเดินอยู่ก็ต้องหยุดบ้างนะครับ หยุดหลบรถบ้าง ผม เดี๋ยวลองสปีดดูหน่อยนะครับ สปีดสักหนึ่งนาที เมื่อวานก็มีอาการ กินได้น้อยแต่ละมื้อในแต่ละมื้อนะครับ ก็ เพิ่มมื้อเอา เพิ่มมื้อ มื้อเล็กๆช่วยนะครับ กินทีละน้อยๆแต่ให้กินถี่หน่อย นะครับ ก็พอช่วยได้ นะครับ อาการ ปวด ขา ปวดขายังพอมีบ้าง นะครับ อาการปวดหลังก็ เล็กมีนิดหน่อยนะครับ มีนิดหน่อย เมื่อคืนก็ นอนหลับได้ดีพอสมควรนะครับ นอนหลับได้ดีพอสมควร <laughs> หลบรถครับหลบรถ ขอสปีดอีกทีหนึ่ง อ่าเหนื่อยแล้วครับ <laughs> ครับผมวันนี้ สภาพอากาศ แจ่มใสนะครับ มีแดดเล็กน้อยกำลังน่าวิ่งเลยนะครับ สำหรับวิดีโอ เราจบเพียงเท่านี้ก่อน <laughs> เหนื่อยแล้วครับเหนื่อยแล้ว สวัสดี ขอบคุณผู้ติดตามขอบคุณผู้กดไลค์กดแชร์ นะครับสวัสดีครับ